โอ้โหสวัสดีทุกคนนะฮะอ่ะเดี๋ยวทุกคนมาดูกันดีกว่าไอ้เนี่ย เนี่ยวันนี้ผมจะพาทุกคนไปขายของกันเลย เนี่ยของร้านผมนะฮะ อื้อหือดีๆทั้งนั้นนะฮะ อืม ไปดูนะฮะ แล้วนี้เนี่ยที่เราจะพาทุกคนไปขายของเพราะเราจะดูปฏิกิริยาเมื่อทุกคนเนี่ยเอาป้ายหรืออะไรโฆษณาเนี่ยเขาจะคิดยังไงเขาจะว่ายังไงอะไรเรายังไงบ้างทุกคนรอฟังนะฮะ โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมพาไปหาห้องหนึ่งก่อน หาแบบเข้าไปดูสักห้องหนึ่งแบบ อื้อหือ ที่เขาแบบเขาจะไม่ด่าเรามากมายอะนะ สมาคมคนหน้าหม้อ
ทำอะไรครับทำอะไรครับสวัสดีครับผม
อ๋อนั่งคุยกันเล่นๆครับสวัสดีครับสวัส
เย่ ดีครับขอขายของได้ไหมต้องแบบนี้แหละเข้าไป
โอ้ยดูดิหัวห้องลูกเมียน้อยว่ะ
คนไหน
วางป้ายเลยครับวางป้าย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 
คนไหนคนไหนแฟนคนไหนแล้วเนี่ย
วางป้าย วางป้ายครับ
แฟนนี่อ่ะ
วางป้ายครับ
อะไรนะ
จึบ
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไรนะอะไรนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ปฏิกิริยาเขายังไม่ออกว่ะทุกคนยังไม่ออกยังไม่ออกปฏิกิริยา
จะมีปัญหาเหรอมีปัญหาก็
ไม่มีว่ะห้องแรกไม่มีว่ะนะครับ ผมวันนี้จะลองสักสองสามห้องแล้วกันเนาะเบาๆอืม หาคนลงเปาอันนี้ห้องไปบ่อยแล้วห้องเอ็ม เหมือนแบบมีคนนินทาผมเลยทุกคนมีใครเคยเป็นไหมแบบเวลาจำรู้สึกเหมือนเป็นคนนินทา ไป
เออมันใส่เรื่องมั้ง
อ่ะไป ดูห้องนี้กันบ้างเอ้ยห้องนี้เขาเปย์กันว่ะเขามีของเปย์กันเราต้องแบบขายของนิดนึง
บ้านไหนที่นายบันเป็นคนหน้าตาดีตั้งอะ
เห็นละ
เกินไปบางทีโอ้เสียง ลองป้ายโฆษณาไปละ
เกงในใส่ไก่บ่ดูดิ ไอ้บ้ามีอารมณ์ไหนมึงใครตั้งเกงใน
ทุกคนผมขอไปก่อนนะครับ
เฮ้ย
ผมขอ
ผมขึ้นไปนั่งบนโต๊ะตอนไหนอ่ะ อ๋อเขาเชิญผมขึ้นไปปะวะน่าจะใช่อ่ะนะครับ ลองไปห้องนี้
ไม่เอาเลยมากขอสามแปะแปะไอ้ยขอขอขอ
อ่าลอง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 แบบ
กล้องยี่สิบเก้าให้ไปห้องหน่อยนะ
ลองแบบลงไปขายครับลงไปขายของ
คนเสย
ไอ้คนไหนเวลสิบอะขอกล้องยี่สิบเก้าให้หน่อยห้อง
เย็ดแม่แม่งบ้นกล่องยี่สิบเก้ากูเฉยเลย โอ้ยผมท้อ ยุคนี้เขาน่าจะหาแบบเพชรเพชรกันไม่เป็นละมั้งจนทั้งห้อง ไป let's go ไปห้องอื่น แม่งกูไปขายของ สักพักมาปล้นกูซะแล้วกูจะมีให้ปล้นไหมเนี่ย โอ้กูทำไมอะไรครับเนี่ย ห้องนี้ไม่น่าเข้าเขาเคลียร์ประเด็นกันอยู่อย่าไปเข้าอย่าไปเข้านะฮะ ขอเขาสี่หมื่นแปดว่าด้านไหนดูหน้าขอทานหน่อย ใช่ขอทานจริงเหรอวะเนี่ยไม่น่าขอทานนะไปห้องอื่น ห้องไหนวะสถานีคนเหงาเอ้ยหน้าเข้า
อะไรจะต้อหีแม่บรัด
โอเครู้เรื่องครับ มันด่ากันอีกแล้ว
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่เลยนะฮะขึ้นมานั่งคุยกันได้นะครับผม
ห้อง ห้องนี้หน้าเข้าหน้าขายของหน้าเข้าหน้าขายของ นี่ครับขายของครับขายของ
โอ้ฝากร้านค้าอีกแล้ว
ฝั่งรายการอีกแล้วปักป้ายแบบหน้าด้านด้วย
เอา ลาบพร้อมข้าวเหนียวครับผม
เดี๋ยวกูว่ารายการเมื่อกี้กูไม่มีขายลาบอะ ฮะ กูขายลาบเหรอ กูว่ากูก็ไม่ได้ขาย ไปไป แม่งหากูขายลาบอีกอีกสักห้องนึงอีกสักห้องนึง ห้องนี้ต้องเลือกดีๆไม่เข้าไปแม่งบอกกูขายลาบอีกไม่เอานะ อายุซิงเกิลแหมคุณโสดหรือเปล่าเข้าไปดู โสดไม่โสดไม่รู้เข้าไปขายของ
เฮ้ยคุณโป๊ยเซียนเขาไปแล้วอะ จริงเขาไปแล้ว
ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยทุกคนนิ่ง
ปักป้ายแบบนาดา <laughs> ชอบ ปักป้ายแบบนาดา
โหลครับทุกคนมัน
เออบางคนก็ชอบป้ายกูเว้ยอ่ะทุกคนไม่เป็นไร มาถึงช่วงโฆษณากันดีกว่าทุกคนนะก่อนก่อนจะปิดคลิปนี้ เราแบบไม่ได้ทำมันเล่นๆขำๆนะคลิปนี้คือแบบอยากทดสอบปฏิกิริยาหลายๆห้องว่าจะเป็นยังไง ลองทั้งห้องใหญ่ห้องเล็กนะฮะไม่อยากเข้าไปห้องที่ด่ากันเดี๋ยวมันจะมีคำหยาบเล็ดลอดหลุดออกมานะครับผม ก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆนะฮะ ก็ที่เล่นแอปนี้ก็ระวังกันนิดนึงนะมีทั้งสิ่งไม่ดีและก็สิ่งที่ดีอยู่ในแอปนะฮะอ่าในทุกคนนี้ก็ดูเอาแล้วกันนะครับว่าหน้าโปรไฟล์ผมมีขายอะไรบ้างนะฮะ ก็อย่างแรกก็จะเป็นกรอบนะใครอยากได้กรอบราคาถูกๆนะติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ ที่ Facebook แต่ Facebook เปลี่ยนแล้วนะนะครับ ไลน์ก็ ไอ ดี เดิมนะฮะชื่อ ประมาณนี้นะครับไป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 ราคา background นะครับ มีหลายอันมากเลยนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ถ้าดูไม่ทันก็นี่ ไอ ดี เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับไปดูเอานะฮะราคาเติมเพชรก็มีแสนถูกแสนถูกนะฮะ ราคานี้เติมแบบกูไม่ได้แมวอะไรเลยก็ฝากทุกคนเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอะไรกันนะครับ ทุกคลิปที่ลงหรืออะไรที่ลงก็ให้มาลงหน้านี้หมดเลยนะครับเครดิตก็มีนะครับเห็นไหมคนสั่งกรอบแพ้แพ้ เรียบร้อยส่งงาน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากันทุกคนไปแล้วนะบ๊ายบายไปแล้วอุ้ยลมแรงมาก